เกือบ3 เดือนหลังจากการประกาศเรื่องมะเร็ง กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 จะเชิดชูการมั่นหมายต่อสาธารณชนครั้งแรก ทีมแพทย์ของเขาได้รับกำลังใจอย่างมากจากความก้าวหน้า ได้ประกาศการกลับมาสู่ชีวิตสาธารณะ นับตั้งแต่มีการเปิดเผยโรคมะเร็งของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ข่าวลือที่เลวร้ายที่สุดก็แพร่สะพัดออกไป สัตว์ร้ายรายวันยังเผยเมื่อเร็วๆนี้ว่าการจัดงานศพของเขากำลังอัปเดตแต่ผู้ตื่นตระหนกที่สุดเกี่ยวกับสภาวะพระพลานามัยของกษัตริย์กลับถูกพระราชวังบักกิงแฮมปฏิเสธ โดยประกาศเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ 26 เมษายนนี้ว่ากษัตริย์ผู้มีพระชนมพรรษา 75 พรรษาจะกลับมาดำเนินพระราชกิจของพระองค์อีกครั้งตั้งแต่วันอังคารที่วันที่ 30 เมษายนนี้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช กษัตริย์จะกลับมาทำกิจกรรมต่อสาธารณะอีกครั้งเร็วๆนี้หลังจากรักษาตัวและฟื้นตัวภายหลังการวินิจฉัยโรคมะเร็ง พระราชวังประกาศในแถลงการณ์ ทีมแพทย์ของฝ่าพระบาทได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากความคืบหน้าที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ และยังคงเป็นบวกเกี่ยวกับการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของกษัตริย์ ลิซซี่โรบินสันผู้เชี่ยวชาญด้านข่าวของ ITV ถ่ายทอดผ่านบัญชี X ของเธอ เดิมคือ Twitter โครงการรักษาของพระองค์จะดำเนินต่อไป แต่แพทย์ก็พอใจเพียงพอกับความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นจนถึงขณะนี้ กษัตริย์สามารถทรงกลับมาปฏิบัติหน้าที่ต่อสาธารณะได้จำนวนหนึ่ง โฆษกของบักกิงแฮมอ้างโดย BFMTV โดยเฉพาะ อย่างไรก็ตามคำมั่นสัญญาเหล่านี้จะได้รับการปรับเปลี่ยนหากจำเป็นเพื่อลดความเสี่ยงในการฟื้นตัวของบิดาของวิลเลียมและแฮร์รี่ ชาลส์ไออีอิล การกลับมาอย่างราบรื่น บรรดาแพทย์ต่างมองโลกในแง่ดีตั้งแต่วันอังคารที่วันที่ 30 เมษายนนี้กษัตริย์และพระราชินีคามิลล่าพระชายาจะเสด็จเยือนศูนย์มะเร็งอย่างเป็นสัญลักษณ์ตามการประกาศของพระราชวังบักกิงแฮม คาดว่าจะมีการประชุมร่วมกับทีมแพทย์และผู้ป่วย ปลายเดือนมิถุนายนคู่รักราชวงศ์อังกฤษจะเข้าเฝ้าสมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะแห่งญี่ปุ่นและจักรพรรดินีมาซาโกะพระมเหสีเสด็จพระราชดำเนินเยือนอย่างเป็นทางการ การเสด็จพระราชดำเนินต่อสาธารณะจะพิจารณาเป็นกรณีไปตามคำแนะนำของแพทย์ การกลับมาครั้งนี้จะเกิดขึ้นนอกเวลา เนื่องจากชาลส์ไออี้จะไม่ทำตามโปรแกรมฤดูร้อนเต็มรูปแบบแต่นี่เป็นข่าวดีอยู่แล้ว เพราะนับตั้งแต่มีการประกาศมะเร็งของเขาในเดือนกุมภาพันธ์ คำมั่นสัญญาต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการทั้งหมดของเขาได้ถูกยกเลิกไปแล้ว